สวัสดีครับผมกระต่ายแรบบิทรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งครับเช่นเดิมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับที่วัดพุทธนิมิตภูค่าวของเฮานะครับผม ในที่นี้ก็คือสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับที่แรกๆที่พระอาจารย์ ท่านเดินตรงมาพ.ศ. 2529 30นะครับ ท่านเดินธุดงค์มานะครับเพิ่นได้เห็นคนเว้าคนว่านะครับเพิ่นได้เว้าว่า ได้นิมิตหมายอันนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับอันดับแรกๆนะครับที่เพิ่น ได้บูรณะ สิ่งปลูกสร้างขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่งนะครับธรรมศาสตร์นะครับช่วงนี้ก็ต้องขออภัยนะครับช่วงใบไม้ร่นนะครับผม เดือนมกรานะครับผมนี่นะครับเดือนมกรา ช่วงนี้เดือนมกรา68นะครับ วันที่21มกรา68นะครับทางเดินขึ้นมานี่นะครับ เป็นพระพุทธนิมิตนะครับอันแรกๆเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ บันไดขึ้นมาคนขึ้นมาถ้าบ่สังเกตสิบ่ฮู้นะครับบ่เห็นนะครับว่า องค์นี้เป็นจังไดนะครับผมสาธุสาธุ นะครับผม เป็นพระพุทธรูปที่พระอาจารย์ได้ พาญาติโยมสร้าง อันดับแรกๆเลยครับนี่ คือพระพุทธรูป นาคปกครับผม นาคปกนี่นะครับ พระพุทธนิมิตนะครับผม ครับ นะครับตรงนี้นะครับสร้างถวาย นะครับพ.ศ. 2534ครับนี่34แรกๆนะครับ นะครับผม เป็นพระพุทธรูปนาคปกนะครับ นะครับดูสิครับ เจ็ดเศียรครับเจ็ดเศียรครับ นะครับเจ็ดเศียร นะครับอยู่ทางสีมา ศาลาชั้นเขานะครับศาลาการเรียนนะครับศาลาชั้นเขาบ้านเฮาเอิ้นกันนะครับ นี่นะครับผม นะครับ บรรยากาศภายในวัดของเฮานะครับตรงนี้นะครับถ้าใคร มาใหม่ๆนะครับบ่เห็นนะครับต้องมากราบไหว้ตรงนี้นะครับ เป็นพระรูปดั้งเดิมเลยดั้งแรกเลยครับนี่นะครับ นะครับ ตรงนี้มา นี่มาก่อนมาตรงนี้ครับ อันนี้ก็มีมนต์ขลังอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ นะครับ อันนี้นาคโผล่จากดินนะครับนี่โผล่จากดินมา หาเศียรนะครับ นาคหาเศียรครับดูมีมนต์ขลังครับอยู่วัดภูค่าวของเฮานะครับนี่คือพระพุทธนิมิตนะครับ สถานที่แรกที่พระอาจารย์ได้ ริเริ่มสร้างขึ้นมานะครับผมตรงนี้นะครับจากเป็นวัดห่างวัดเก่าแก่มา 2,000 กว่าปีนะครับ นะครับตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับผม เป็นนาคครับนี่ ไอ้นาคหาเสียนนะครับ อยู่บริเวณทางขวามือนะครับเด้อถ้าเขามาทางศาลาชั้นเขานะครับ ทางศาลาชั้นเขามานี่นะครับ กับผมกับกระต่ายแรบบิทกับมา เรื่อยๆครับจะนำมา ให้เบิ้งให้ชมเรื่อยๆนะครับสถานที่วัดภูขาวของเฮา นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นากาไว้อีกที่นึงนะครับผม นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ สาธุสาธุสาธุกระต่ายแรบบิทรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ